ตำหอยเชอรี่ เผ็ดๆ มันด้วยค่ะ อืม ตำบักหอยเชอรี่ ปักต้นเหนียว อืม ผัก ผักกรอบ มากินแซ่บๆนำกันนะคะ อืม หมึกทอดหมึกแห้ง เข้ากันตะไน เอฟ ซี อันรุ่นลูกซื้อมาให้ ซื้อมาฝากแม่โรสพะนะ หมู่น้องเฟอร์ อันน้องเป็นตัง กินก็ตำบักหุ่ง แซ่บตะไน ของมันเข้ากันเนาะค่ะ ซื้อมาด้วยค่ะตำบักหุ่ง <laughs> คำสุดท้าย อืม